สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อชีวิตคุณจากนี้จนถึงสิ้นปี 2568 จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก King of Swords 10 ไม้เท้านะคะ 4 เหรียญ 3 ถ้วย 6 เหรียญนะคะ Fool Queen of Swords 7 ไม้เท้า 1 ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่พระพิฆเนศ น่าจะมีงานใหญ่นะ งานสำคัญที่จะเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ หรือได้เป็นผู้นำนะ เป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่ ทำโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้ ถ้าเราทำสำเร็จก็จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคะ แต่เหมือนยิ่งสูงนะยิ่งหนาวหรือยิ่งกดดันก็ได้ แต่ไม่ว่าคุณจะทำงานใหญ่นะที่มันสำคัญอย่างไร ก็ขอให้ทำเต็มที่สุดความสามารถนะคะ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องมานึกเสียใจภายหลัง ก็ถือว่าเราทำสุดความสามารถแล้ว แต่เชื่อถือว่าถ้าคุณมีความขยันนะคะ มีความเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะ มันก็ออกมาดีเกินคาด ดีเกินความคาดหมายก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่มันท้าทาย เราอย่าเพิ่งกลัวนะ อย่าเพิ่งคิดในแง่ลบ อย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้นะคะ ถ้าเราคิดในทางลบไปก่อน มันก็ทำให้เรา สูญเสียกำลังใจก็ได้ ก็จงเชื่อมั่นนะในความรู้ความสามารถของเรา มีสติแล้วก็งัดเอา ศักยภาพของเรานะนำมาใช้ให้เต็มที่ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือไม่ก็มีโอกาสได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถ ซึ่งเราอาจจะได้เทคนิคพิเศษหรืออะไรดีๆ จากคนเก่งเหล่านั้นก็ได้นะคะ อาจจะได้ประสบการณ์ดีๆ หรือได้รับคำแนะนำที่ดีมากๆ ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับงานของเรา กับการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีขึ้น เราอาจจะมี passion ใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจดีๆ เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะก่อนสิ้นปีนะคะ หรืออาจจะต้องเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆสิ่งที่มันคาราคาซังนะให้จบสิ้นไป เพื่อจะได้ไปเริ่มต้นนะอะไรใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าได้นะทำงานอะไรก็เหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นนะคะนะชีวิตคุณนี่มันไม่ง่ายมาตั้งแต่แรกแล้วนะเจออุปสรรคปัญหานะก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ ก็ขอให้ เพียรพยายามนะขยันขันแข็ง เชื่อเลยว่าคุณก็จะได้รับรางวัลแห่งความขยันนะส่งท้ายปีก็ได้นะคะ อาจจะมีข่าวดีนะเรื่องของการ ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ด้วยนะคะ มีไพ่3ถ้วยอาจจะมีข่าวดีหรือมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้ด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นการได้รับกำลังใจดีๆ หรืออาจจะมีคนคอย ช่วยเหลือหรือหนุนนำคุณอยู่ก็ได้นะคะ ได้รับความเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือเรามา support เราผลักดันเราให้ประสบความสำเร็จก็ได้หรือไม่ก็ตัวคุณอาจจะได้ไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์นะคะ อาจจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะหรือเป็นงานเหมือนเปิดกิจการร้านค้าใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงานของคุณเองด้วยนะที่สามารถจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะมีเรื่องน่ายินดีมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะหรือไม่ก็อาจจะทำงานเสร็จ ปิดโปรเจกต์ได้ แล้วก็จะมีโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามาให้ทำนะก็จะสัมพันธ์กับไพ่ King of Swords นะคะ ก็เตรียมตัวนะต้อนรับความสำเร็จครั้งใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณได้เลยนะคะ ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเข้าไว้นะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามไปด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่น อาจจะต้องไปช่วยเหลืองานในแผนกอื่น หรือคุณอาจจะส่งตัวไป แก้ไขหรือไปฟื้นฟู งานอีกโปรเจกต์หนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะต้องไปรับช่วงต่อนะงานจากคนอื่น เป็นงานที่อาจจะถูกพักไว้แล้วปัดฝุ่นมาทำใหม่ก็ได้นะคุณต้องใช้ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ประสบการณ์ทำงานต่างๆ ที่มันสามารถนำมา ทำให้ภารกิจนั้นสำเร็จได้นะก็เป็นช่วงที่ ได้ทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นหรือ คุณต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะก็ ขอให้มีความตั้งใจอดทนพยายามสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีดวงของการได้เดินทางด้วยอาจจะเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้นะคะช่วงนี้เดินทางดีมากๆจะประสบความสำเร็จดีราบรื่นดีนะจะมีโชคลาภในระหว่างการเดินทางก็ได้ยิ่งถ้าเดินทางเกี่ยวกับการทำงานใครที่เดินทาง บ่อยๆนะคะหรือทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะต้องออกไปพบลูกค้าอาจจะเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์นะต้องดีลงานกับสาขานั้นสาขานี้นะคะก็จะประสบความสำเร็จดีนะได้รับผลสำเร็จที่ดีตามมามากมายเลยทีเดียวรวมถึงการใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาที่จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะคะก็จะมีความสำเร็จที่มันเกิดจากการเจรจาในผลประโยชน์ใหญ่หรือเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณด้วยนะคะแต่ว่าการจะพูดหรือการจะกระทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวด้วยความที่เราค่อนข้างโดดเด่นหรือมีชื่อเสียงในแวดวงที่คุณอยู่การจะทำอะไรนั้นอาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะคะ ก็คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปนะเพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมานะคะแล้วก็อย่าใจร้อนหรือโมโหหุนหันเพราะว่ามันจะทำให้เราขาดสติในการทำสิ่งต่างๆก็ได้บางเรื่องเราก็ต้องใจเย็นลงหรือต้องอดทนเพื่อให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆนั้นไปได้นะคะก็ขอให้มีสติให้มากๆก็จะทำให้คุณผ่านเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอหรือมีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยก็ได้มีเรื่องให้คุณต้องวิ่งเต้นนะหรือคุณต้องแก้ปัญหาสารพัดเลยแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะก็ขอให้นำประสบการณ์ของเรานี่แหละนะมาปรับใช้นะคุณก็จะรู้เองว่า วิกฤตนี้ปัญหานี้จะต้องแก้ไขอย่างไรสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะเหมือนคุณจะมีเซนส์ในเรื่องของการประเมินสถานการณ์ต่างๆซึ่งเซนส์เนี่ยมันก็มาจากประสบการณ์ของคุณล้วนๆซึ่งมันก็มาจากเรื่องราวหรือสิ่งที่คุณเคยเจอในอดีตซึ่งมันจะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีซึ่งล้วนแล้วสามารถนำมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีดวงของการอยู่เหนือคู่แข่งมีดวงของการเป็นผู้ชนะด้วยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของการสอบแข่งขันนะหรือการแข่งขันกีฬาก็ได้นะคะแข่งขันกัน สร้างผลงานต่างๆก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะถ้าชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันใดๆนะก็มีโอกาสที่คุณจะได้คว้าเหรียญรางวัลหรือคว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้แต่ก็ต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะใช่ว่าจะได้มาง่ายๆบางเรื่องหรือบางอย่างเราต้องต่อสู้ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการมาครอบครองแต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงนะด้วยความใจสู้ของคุณนี่แหละที่จะทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะมาเป็นของคุณได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับการ คุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเทวดานางฟ้านะที่จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอให้กระทำแต่ความดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะชีวิตของคุณก็จะมีแต่สิ่งดีๆหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วยแล้วก็โชคชะตาก็จะนำพาคนที่ดีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะ หรือในยามที่ชีวิตตกต่ำเจอปัญหารอบด้านสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถหาทางออกเอาตัวเองออกจาก วิกฤตความ ตกต่ำนั้นไปได้อย่างแน่นอนนะเหมือนชีวิตมันจะแย่แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถเอาตัวเองออกมาได้เสมอนะคะก็จะมีคนมาช่วยเหลือมาแก้ไขหรือมาไขปัญหานะในบางเรื่องซึ่งบางเรื่องถ้าเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองก็จะเหมือนมีคนมาคอยแนะนำมาช่วยเหลือเราฉุดเราให้ออกจากวังวนแห่งปัญหาหรือวังวนแห่งความทุกข์ใดๆก็ได้นะคะก็มีดวงของการได้หลุดพ้นนะดวงของการได้ฟาดเคราะห์อะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายมันก็กำลังจะจบสิ้นลงไปสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาชาวราศีธนูอยู่เรื่อยๆนะคะก็ขอให้มีความอดทนอดกลั้นในบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะก็ขอให้ใจเย็นๆแล้วก็พยายาม ที่จะมีสติในทุกๆเรื่องราวนะคะก็จะทำให้คุณผ่านพ้นนะความวุ่นวายต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอนะคะแม้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะต้องแบกรับภาระมากมายแต่มันอาจจะเหนื่อยส่งท้ายปีก็ได้นะคะนะเหนื่อยตอนนี้แต่ในปีหน้านะก็จะมีสิ่งดีๆมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจงเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้มันไม่สูญเปล่ามันก็จะนำพาซึ่งสิ่งดีๆความเจริญรุ่งเรืองมากมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูอย่างแน่นอนนะคะเรื่องความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ ดูแล้วนะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ เป็นโสดไปก่อนนะคะดีกว่าโสดแล้วดีนะโสดแล้วรวยเพราะว่าถ้ามีเรื่องของความรักหรือถ้าคุณมีใครเข้ามาในหัวใจตอนนี้มันอาจจะยังหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่ได้แต่ถ้าคุยเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษากันเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคมันจะเหมือนคบกันแบบยั่งยืนได้มากกว่าแต่ถ้าแปลเปลี่ยนเป็น สถานะเรื่องของความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยังหาความ ชัดเจนหรือความจริงใจยังยากอยู่นะคะก็มุ่งมั่นนะกับเรื่องของการทำงานสร้างความมั่นคงนะให้กับตัวเราดีกว่าจงทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะด้วยการมีงานทำที่มั่นคงหาเงินเองได้นะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเชื่อเลยว่านะบุพเพสันนิวาสก็อาจจะนำพาคนดีๆเข้ามาหาคุณได้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าถ้าคุณสองคนพร้อมที่จะปรับความเข้าใจกันคุยกันให้มากขึ้นนะคะอะไรที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเพื่อกันได้นะถ้าสามารถทำกันได้เนี่ยก็จะ ทำให้ความรักของคุณสองคนเนี่ยรักกันยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าคนสองคนต้องเหมือนต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงนะคะให้สามารถเข้าอยู่ด้วยกันได้แต่ก็เปลี่ยนแปลงเท่าที่เป็นตัวคุณนะคะอย่าเปลี่ยนตัวเองจนขาดความมั่นใจหรือขาดความเป็นตัวเองเกินไปเดี๋ยวอาจจะทำให้ความรักมีปัญหาได้นะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะคะสำหรับคู่รักชาวราศีธนูแม้ว่าจะคบกันมาอย่างยาวนานแต่มันก็ยังคงมีอะไรหลายอย่างที่ยังคงต้องปรับตัวยังคงต้องพูดคุยนะคะนะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะต้องมีการ เรียนรู้นะซึ่งกันและกันให้มากๆก็จะนำพานะชีวิตคู่ของคุณให้รักกันยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ